พ่อน้องเตะบอลโดนท่อประปาแตกเลย
เอาไปแตกเยอะไหมไปไปไปดูสิ เมื่อลูกชายทำท่อประปาหน้าบ้านแตกนะครับเราก็ปิดวาล์วน้ำก่อนเลยนะครับ จากนั้นเราก็ไปประเมินดูจุดตรงที่แตกครับว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราพบปัญหาเราก็มาเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในการแก้ไขเพื่อต่อกลับมาให้เป็นเหมือนดังเดิมนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ พยายามที่จะถอดเอาเกลียวที่มันหักคาอยู่ใน ท่อของตัวประปาออกก่อนนะครับ ผมใช้คีมยัดเข้าไปในรูครับแล้วก็ง้างมันออกแล้วก็ค่อยๆหมุนออกมานะครับ เมื่อเราเอาออกมาได้สำเร็จครับ เราก็เตรียมทำขั้นตอนต่อไปครับผมใช้เป็นมัลติทูลครับตัดเอาข้อต่อต่างๆทิ้งออกไปเลยนะครับ เมื่อตัดท่อขาดแล้วครับเราก็ไปเตรียมตัวใหม่มาต่อได้เลยนะครับผมใช้เป็นเกลียวนอกต่อตรงใช้เทปพันเกลียวพันก่อนที่จะไขเข้าไปนะครับ เทปพันเกลียวก็พันพอประมาณและดูทิศทางดีๆนะครับว่าเราจะต้องหมุนไปทางไหน จากนั้นครับเราก็นำไปหมุนใส่กับท่อประปาตรงจุดที่มันหักออกนะครับและผมก็ใช้คีมช่วยขันเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าแรงคนมันอาจจะไม่ถึงต้องมีเครื่องมือสักเล็กน้อย เมื่อไขได้ที่ครับเราก็หมุนกลับไปที่เดิมที่เราหมุนออกมานะครับ ต่อไปครับผมจะต่อตรงตรงตำแหน่งที่ผมใช้มัลติทูลตัดออกนะครับทำความสะอาดแล้วก็ ใช้กาวประปานะครับทาท่อต่อตรงแบบสวมนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปเลยครับ กาวก็ใช้ให้พอเหมาะนะครับ อย่าลืมทำความสะอาดพื้นผิวก่อนที่จะทากาวด้วยนะครับ เมื่อได้แล้วเราก็นำท่องอเก้าสิบองศามาลองวางดูตำแหน่งที่จะติดตั้งนะครับเพราะว่าเราจะต้องต่อท่อออกมาเพิ่มเติมครับท่อที่มีอยู่ก็พอดีเลย เมื่อวางตำแหน่งได้ที่แล้วเราก็มาทากาวแล้วก็สวมท่อเข้าไปอย่างที่จุดที่จะต่อ ให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้จะเห็นว่าผมนำท่อเนี่ยจุ่มลงไปที่ กระป๋องกาวเลยนะครับคือไม่อยากให้เปื้อนมือสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันแกะออกยากเดี๋ยวมันเลอะเทอะ ใครที่มีแปรงสีฟันเก่าๆก็ใช้ได้นะครับพอดีผมขี้เกียจหาผมจึงเอาประมาณนี้จากนั้นครับท่อที่เหลือก็มาเทียบตำแหน่งแล้วก็ผมใช้มัลติทูลตัดเอาตามที่ขนาดที่ต้องการนะครับเช็ดทำความสะอาดทากาว ต่อให้เรียบร้อยครับทั้งสองด้าน ด้านไหนที่เอาขึ้นมาจุ่มได้เราก็จุ่มลงไปที่กระป๋องกาวเลยครับลดขั้นตอนในการใช้นิ้วทากาวนะครับ ตรงไหนที่จุ่มไม่ได้ก็ใช้นิ้วทาเข้าไปครับ เมื่อทาได้ที่ครบทุกตำแหน่งแล้วก็ ใส่สวมเข้าไปให้เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ ผมทิ้งให้กาวแห้งไว้ประมาณสิบนาทีครับจากนั้นก็มาเปิดวาล์วเรียบร้อยครับ